คราวนี้นะคะเรามาเออมาออกรายการเรื่องเล่าคนดังนะคะแขกรับเชิญก็คือคุณพี สะเดิดค่ะ เนี่ย เออคุณพี สะเดิดคะจะออกคอนเสิร์ตวันไหนคะ ล่าสุดค่ะ ที่จังหวัดไหนคะจังหวัดไหน เอออยากทราบว่าอัลบั้มใหม่ของคุณสะเดิดเนี่ยอัลบั้มอะไรคะชื่อว่าอัลบั้มอะไร อยากทราบว่าคุณพี สะเดิดมีเกิดที่จังหวัดไหนคะ อ่า มีพี่น้องหนึ่งคนค่ะพี่น้อง ไหนบ้างคะ
ของเรา ก็น้องของเรา
น้องชื่อว่าอะไรคะน้อง อยากทราบว่าคุณพีจะมีแฟนหรือยังคะ
คำถามเยอะจัง เป็นเสิร์นะ
ไม่ไม่ทันแฟน
พิธีกรตลกเนาะ
พิธีกรอย่างหัว คุณตาแตก
อยากว่า
มีไหมคะแฟนอ่ะในนั่นตัวจังเลยอ่ะ เสียทราบว่าคุณพี สะเดิดนี่นะคะ พี่เสดิร์ดไม่ถึง คุณพี สะเดิดร้องเพลงตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ เพลงแรกของคุณพี สะเดิดคือเพลงอะไรคะที่ เพลงที่ร้องเริ่มร้องมา ใครได้ เพลงอะไรคะ ของยัง พี่เสือดังมาก และเพลงที่คุณพี สะเดิดชอบฟังที่สุดนะคะคือเพลงอะไรคะ
ใจฮิตนะ
สถานที่ที่คุณพี สะเดิดชอบไปที่สุดน่ะ คุณพีคะ
แอปแอปตลอดแอปตลอดแอปแอปตลอด
ไม่เหรอคะ ไม่ดังเลย ดังปุ๊บปุ๊บ พี่ดังดังดังดีมากเออตุ๊บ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  คุณพีคะ คอนเสิร์ตเนี่ยอุบลเนี่ยค่ะช่วงถึงเมืองเนี่ยวันที่เท่าไหร่คะ เออไม่ใช่ที่เจ็ดที่เราที่เจ็ดแสนค่ะ
ที่สอง
อันที่สอง และเออเพลงที่คุณ
ฝากผลงาน
เพลงที่คุณเตรียมมาร้องพูดถึงหน่อย
เยอะเยอะแยะ
อาทิเช่นอาทิเช่นอาทิเช่น
เพลงเยอะแยะ
อาทิเช่นเพลงอะไร
ชื่อเพลงอะไรเยอะแยะ
ตามผล
สจีสจีอ๋อขอโทษขอโทษ
จบจบรายการนะ
โอ๊ยไม่ใช่ขอร้องค่ะขอร้อง
เดี๋ยวฝาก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 
อ่าอยากให้คุณมีกระเดิดฝากเออเกี่ยวกับว่ามัน ที่เดิม คุณมีกระเดิดหน่อยค่ะเออฝากบอกให้พี่น้องชาวอุบลราชธานีทุกคนที่เพื่อนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะฝากฝากบอกค่ะฝากบอก
ฝากบอกนะจ๊ะ
ฝากบอก
ให้มาดูกันเยอะๆ ซื้อบัตรจริงอย่าซื้อบัตรปลอม ราคาไม่แพงยี่สิบบาทเอง